พุทธธรรมสังฆบูเชมิอ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถาม กดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกนะคะ กดแชร์ กดของขวัญนะคะ เป็นค่าครูและพิมพ์ ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทาง การศึกษานะคะ แต่แนะนำอย่าถามสองพยางค์นะคะ การงาน อย่าถามสองพยางค์นะคะ การเงิน ให้ถามมาเป็นข้อเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ อย่างเช่น มีปัญหาการเงินเรื่องอะไรถามมาเลยนะคะ จะได้เงินไหมภายในสามวันนี้ เพราะดูข้างหน้านี้มีผลสามวันเท่านั้นนะคะ คุณไมค์แชร์แล้วค่ะ ค้าขายวันจันทร์จะดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไพ่ใบนี้คาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันจะได้ตามบุญวาสนาของเรานะคะ อย่างเช่นถ้าเราทำเอาไว้เราก็จะได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ ไพ่ขึ้นมาว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไพ่ขึ้นมาว่าถ้ามีบุญวาสนาเคยทำไว้ก็จะขายดีนะคะ บุญวาสนาอาจารย์ก็มีแค่ กินโกโก้ที่ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ วาสนาทำได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเป็นเบาหวานนะคะ โกโก้ล้วน สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดเคาะใจเคาะจอจนปลอดแตกนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดเคาะใจเคาะจอจนปลอดแตกนะคะ